อ๋อนี่ไง Go down to the old world find something scary upload to Spooky
เอ้ยไอ้นม นมนมนม เซฟฟี่ดีกว่ามาเซฟฟี่เซฟฟี่
ไปเฮีย go viral ดีกว่าไว้เพื่อน let's go
เย้
ปะ
กูขยับไม้ขยับมือได้ป่ะหรือไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กูว่าเกมนี้ทำมันทำไม่ได้วะ
อ่าเราเอากล้องมาไหนอะ
ไหน
ทุกคนมาออกกล้องเร็ว
โห
อยู่นี่อยู่นี่
ทุกคน
เยี่ยมเยี่ยม
ทุกคน
มึงลอง
แล้วเซลฟี่
คนไง
ได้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 เซฟฟี่
เฮ้ย อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อ้าวก็เซลฟี่ไม่ใช่เหรอก็ทุกคนทุกคนอยู่ในเฟรมด้วย
มามา สวัสดีครับทุกคนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โอ้ย วันนี้เราอยู่กับรายการล้าล้าท้าเอเลียนนะครับโอ้ย
เอเลี่ยน
โอ้ย โอ้ย
น่ากลัว
ใจเย็น <laughs> บอสกระโดดใส่อย่างเดียวเลย
มา
อ่าสั่งซื้อของได้ได้เหมือนกับไอเกมนั้นเลยไอเกมอะไรวะ จำชื่อเกมไม่ได้ เกมที่พวกมึงเล่นกันอะ เฮ้ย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 ปิดปิด รีบบอกไอ้เฮียรีบบอกไอ้สัตว์เอ้ย
อ่าแล้วกูติดแล้วกูติดอยู่ตรงประตู
เรียบร้อย
ไอ้สัส
โอเคโอเคโชคดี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 ปิดไปปิดไปฮะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้เราจะมาล่าท้าสิ่งโบราณกันนะฮะ
ถ้ากรีดก็ไม่ต้องแปลกใจนะกูพูดเลย
อืม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม
ไง
เปิดประตู
สักที่หนึ่งนะฮะ
เปิดประตูเปิดประตูโอ้โห
ที่ที่นี้เนี่ยชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้ไม่มีไม่มีใครรู้อะไรเลย
ใน
เรียก The Old World
ถ้า
อะไร
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเดินมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
เฮ้ย
ตายตาย
ถ่ายถ่ายถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
เฮ้ยอะไรครับ มนุษย์หอยทากครับทุกคนตอนนี้
มนุษย์หอยทาก
ผมว่าไม่ดีแล้ว ผมว่าไม่ดีแล้วนะครับ มันเหมือนจะไล่เรา ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีมนุษย์หอยทากอยู่นะครับแต่ว่าเราจะไม่หนีกลับนะครับเราจะเข้าไปข้างใน
เยี่ยวิ่งหนีใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหออกซิเจนหมด
คือกูบอกเลยว่าแบตแบตจะหมดแล้วเพื่อน
แบตละแบต
แบตแบตกล้องอะนะ
แบตกล้องอะนะ
ฟิล์มฟิล์มกล้องจะหมด
ถ้างั้นมึง
เอ้าอ่า
ก่อนก็ได้ว่าเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ไม่ไม่ถ่ายอันที่เป็นน่ากลัวน่ากลัวดีกว่า
นะกูได้เหล็กแล้วทุบเครื่องได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยจะฟาดหัวใครเฮ้ย
เออได้อะไรมาเนี่ย
ทุบไม่ได้อะ ถือได้อย่างเดียว ตอนนี้ประตูออโต้
What the fuck
อะไรอะ
อะไรอะไร
ตัวนี้ก็ยังอยู่
โอ้ยเหี้ย
ยัง
ตรงกระรอก
เหี้ย
ตกใจเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยแม่งเอ้ยกูยืน
เฮ้ยเฮีย
jump scare อยู่
มันเฟือง
มันไล่ไปไม่หยุดเลยครับทุกคน
มันทุบไม่ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
หอน
มันจะถึงตัวกูแล้ว
เฮ้ย นั่นหนึ่งสองสามเอ้ยบอสอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้มีเครื่องยนต์
นั่นดิ
เฮ้ยแมงมัมไอ้แมงมุมเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไง
เราเราเจอแมงมุมเราเจอแมงมุมมันยิงใหญ่มานะกลัวมากเอ้า
แมงมุมคุยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหมีหอยทากโอ้โหทะโล แย่ละกู
อุ้ย
กูแย่ละกูแย่ละ
ตอนนี้เพื่อนเราแย่แล้ว ครับโดนโดนแมงมุมไล่
What the fuck is that แมงมุม ไหน
ไปไหนแล้ว
เสียงอะไรวะวีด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 
อ้าว
โอ้ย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 ผมโดนผมโดนหอยทากผมโดนหอยทากกัดข้างหลัง
แมงมุมมา
โอ้ย
What the shit
มัน มันมันดักว่ะมันดักแม่งเล่นเป็น ไม่ตอนตอนนี้เราเสียคนไปหนึ่งคนละ
ไปไหนแล้วอะ
ไอ้มอสหลงทางไปแล้ว
เออไอ้พร้อมมันหลงทางไง
อุ้ยอะไรอะ
ติดติดใยป่ะ
อยู่ดีๆไอ้หอยทากก็โผล่มาข้างหลังครับตอนนี้เราอาจจะต้อง เราจะต้องรีบหนี
โอ้ยเหี้ยวัดโอ้ย
เหี้ยบอส
มึงรอนี่นี่มึงรออยู่แล้วเหรอฮะ
ไอ้สัตว์
คุณหนีแมงมุมไอ้หอยทากมาเนี่ยโดนดูดโดนแม่งดูดไปรอบ
คนดู
โอ้ my god หมดแล้วฟิล์มหมด
กูเราไม่เข้าใจอ่ะ
ก็ ดึง
ไปเราไปดูผลงานกัน
เรามาแล้วโทรเดี๋ยวคำไม่ได้โทรเดลวิดีโอเอ็กซ์แทรคชั่นแมชชีน
เออไปดู
อันนี้เหรอ
อ๋อนี่ไงที่เราได้ตังค์มาเอาไปซื้อของ
โยนทั้งกล้องเลยอะ
<laughs>
อ่าได้แผ่นดิสมา
ได้ซีดีมาด้วย แล้ว
อะไรดีๆ
เอาซีดีไปใส่ทีวี
แล้วแผ่นซีดีไว้ไหน
ทีวีทีวี
นี่ไงมาใส่เครื่องเล่นทีวี ปึ๊บยัดเข้าไปเลย
ถ่ายเล่นอย่างเงี้ย
เออ
เหี้ยแต่เซลฟี่ไอ้สัสเอ้ย
โคตรเลียวเลยว่ะ
เฮ้ย
ล่าท้าผีนี่หว่า
Actually the sheep
เฮียอย่างเลียวดูดิ
เออมีวิวแล้วร้อยเจ็ดสิบวิว
โหวิวอย่างดี
สอง
ใช้ได้ถ่ายแมงมุมมา
Actually it cheap to rent diving bell I did it once อ้าว
ปะ
What a grim looking building
มันมันบอกมันเคย มันบอกใครก็ทำได้วะ The tree look so sad ต้นไม้ดูโง่มาก
โอ้โห
หน้าหมาป่า
แม่งบอกว่าแม่งเหมือน ถ่ายถ่ายถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
อะไรครับ มนุษย์หอยทากครับทุกคนตอนนี้
มนุษย์หอยทาก
ผมว่าไม่ดีแล้ว ผมว่าไม่ดีแล้วนะฮะ มันเหมือนจะไล่เรา ตอนนี้ผมกำลังวิ่งหนีมนุษย์หอยทากอยู่นะฮะแต่ว่าเราจะไม่หนีกลับ
ไอ้เหี้ย
นี่ยังวิ่งหนีใช่ไหมเนี่ย
นะครับ
เรียลลิตี้ใช่ไหม
ได้อะไรมาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมันไล่ไปไม่หยุดเลยครับทุกคน แบตจะหมด
เร็วเร็ว
สเนลสเนลสเนล
เราเจอแมงมุมมันยิงใหญ่มานะกูบ้า ตอนนี้เพื่อนเราแย่แล้วครับโดนโดนแมงมุมไล่โอ้ยผมโดน
ไม่กูชอบคอมเมนต์อันเนี้ยไอ้อะ กูหวังว่ากูจะมีเพื่อนนะ
โดนหอยทากโดนหอยทากกัดข้างหลัง
Wow, I got the cat. <laughs> It's very loud.
เราต้องรีบหนี
อืม
เกมหมดแล้ว
ปั๊บก็ให้ได้เก้าร้อยเก้าสิบสองวิว
เฮ้ยร้อยร้อยสี่สิบ
เฮียกูว่าเราดังแล้วอ่ะ
ให้ตายเถอะ
แล้วไงต้องกด save
โอเคว่าโอเค
<laughs> อย่ายิ้ม
แล้ว แล้ว
มีมียอดวิวเยอะกว่า YouTube อีก
อ้าวเฮียกด save มัน เฮียมันได้มาเป็นไฟล์วิดีโอในเครื่องเราเลยวะ
ยอดวิวเยอะกว่า YouTube กูอีก
กดกด กด save วิดีโอแล้วได้ไฟล์เลย
นะจ๊ะทุกคน
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
ดูดิซื้ออะไรได้บ้าง
แมวจะนอน นอนต่อ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
ปลุกอย่างนี้กระทืบกูเถอะ
ไฟฉาย
เฮ้ย
ฮักเกอร์
กอดว่ะ
กล่องเฮ้ยมาส่งแล้ว
ทำไมไม่มึงทิ่มพื้นกันนะ
ไม่บรู
เออเนี่ย
production
โอ้โหไม่ มึงออกมาฟาดกูนี่
production มาก
ถูก
โอ้ย
เอาไว้ตีมอนเหรอ
โอ้โหถ้าจะ เออใช่ใช่
อะไรคือฮักเกอร์วะ
ฮักเกอร์ก็กอดกันไงอ่ะ
เราชื่อว่าบริษัท
อยู่ในหยุดไม่มันกอดกันแล้วได้แบบจะเป็น medical อ่ะ
ได้เลือดเพิ่มมั้ง
What
เนี่ย
ใช่มั้ย
แต่ว่าเรามีเงินอยู่แค่สี่ร้อยสี่สิบเอง
ก็
ทำไมเราไม่ซื้อไฟฉายใหญ่
ไม่ไฟฉายใหญ่ไม่พอ
อ่ะเราตั้งห้าร้อย
ไฟฉายใหญ่ร้อยห้าสิบเลย
อ่ะ
ๆนี่คือรายการ
เฮ้ย
คดีสัตว์โลก
ยอดยิ้ม
เกิดอะไรขึ้น
สามตัวนะฮะ
เฮ้ย
ลากได้
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วนุ่มไปเร็ว
สวัสดีครับทุกคน
เหี้ย
ลากได้
ครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับรายการ
ลูกสัตว์ว่ะ
เอ่อโบเที่ยวไทยนะครับผม
อ่าพักไป
อ๋อมาชาร์จไฟฉายได้นะ
ได้แล้วใช่ปะได้ได้หนึ่งซีแล้วนะ
ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวกูโยนไฟฉายให้ให้คนเดิน
เฮ้ยตั้ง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 ไม้ตั้งไม้ตั้งไม้ตั้งกล้องตั้งไม้ตั้งกล้องไม้หัวกูไม้หัวกู
ได้ได้ได้
ละมุมเนี่ย
ไม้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 อยู่ไหน
อ่าจะเปิดรายการหนึ่งสองสาม
โอ้สวัสดีครับทุกคนครับเอ่อไอ้เหี้ย วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการเอ่อโบเที่ยวไทยนะครับวันนี้นะเราจะมาผจญภัยหาสิ่งลึกลับน่ากลัวที่แห่งนี้กันนะครับผม
หายไปแล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
ยังไม่ได้ฟิล์มอะไรเลย
ไม่ไม่
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วถ่าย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  ถ่าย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 
ไหนไหนไหน
ข้างหลังเลยเหรอ
วันนี้เรากลับวันนี้เรากลับมาเจอเพื่อนเก่ากันอีกครั้งนะครับส่วนผมรับหน้าที่
เจอแล้ว
เป็น
What the fuck is that
ตาอ่าเป็นไฟฉาย
โอ้ยอย่า
หอยทากอีก
โอ้ยอย่า
ตอนนี้
แล้ว
บังอย่าบัง
ตอนนี้เราทำได้แค่นี้
โอ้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 
หอยทากอีกแล้วนะครับมาตามกู
ถ่ายถ่ายถ่าย บอสเก็บคลิปเก็บคลิปเก็บคลิปนี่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 
เฮ้ย
โอ้ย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 ช่วยด้วยครับตอนนี้ตอนนี้ผมโดนแล้วตอนนี้ผมโดนตอนนี้ผมโดนโจมตีครับทุกคน หอยทาก
หอยเลยหอยทากเยอะ
หอยทากนับล้านครั้งนี้มันพาเพื่อนมาด้วยครับ ว้ายดวงกระตาดวงกระตา
มันมีสามตัวพี่
ดวงกระตาเออ ช่วยด้วยครับตอนนี้ต้องหนีแล้ว ตอนนี้ต้องหนีแล้ว หนีหนี หนีแล้ว เอาตัวรอดตากล้องตากล้องมานี่
เฮ้ยไหนไหน
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
เฮ้ยตัวอะไร
ชิบหาย
โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย รอด้วยอย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งไป มึงอยู่ไหน กูอยู่ข้างบน กูอยู่ข้างบน
อ้าว อ้าวไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย
อ้าวเอาชิบหายแล้วเนี่ยมัน เดินไปต่อเอาเนี่ย
อ้าวทำไมยิงอยู่ข้างบนวะ
เออทำไมมึงมาอยู่มาอยู่ข้างบนได้ไงครับเนี่ย
กูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
กูวิ่งหนีครับ
ผมจำได้ว่าผมอ่ะโดน โดนโดนอบก่อนของสลามครับตัวนั้นอ่ะน่ะอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ อยู่นั่นน่ะ
โดนนั่นนี่นั่นนี่นี่
อย่าอย่าอย่าวิ่งขึ้นมา
เข้ามาเข้ามา ปิดปิดปิด ตรงนี้มันอาจเป็น fast travel ก็ได้นะ ที่มีตาเดียวปะ
เออเออที่มีตาเดียว
เห็นนี่ยังกลัวเห็น
ถ่ายทันถ่ายทันมาดูดิมาดู
ไม่แล้วความเหี้ยคือ
มีตัวยาวด้วยนะ
ปัญหาคือกูโดนตัวนั้น
I love sunflower
กูโดนกูโดนมันลักพาตัวไอ้เหี้ย กูชอบ
ไม่ได้เหี้ยเลยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไปบูมคุยเลย
Even the tree are dead there. What a grim looking.
วันนี้เรากลับวันนี้เรากลับมาเจอเพื่อนเก่ากันอีกครั้งนะครับส่วนผมรับหน้าที่เป็นตาตอนนี้ ตอนนี้เราทำได้แค่นี้ โอ้
ทำไงดีครับเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนไอ้เหี้ยวุ่นเวอร์
ตัวหนามเหรอไหนไหนไหน เฮ้ยตัวนี้มีตัวหนามด้วย ตัวอะไรอ่ะ
บอบ
หายไปเลย
หายไปเลย
หลบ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 มีสมาธิขั้นหนึ่งพาตัวไปแล้วนะฮะ มาอยู่ข้างบนได้ไงครับเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
วิลลี่ลาว
วันสุดท้าย
อ่าเช้าอันแสนสดใสเดี๋ยวนะเราเรามียอดที่ต้องทำให้ถึงเลยเหรออ๋อนี่ไง
ไม่น่ามีเออ
ใช่วันนี้น่าจะถึง
สามพันวิว
อยู่ตรงไหน
ว่าวันนี้
ขวาล่าง
นั่นน่ะ
สามพันวิวเท่านั้น
อ๋ออีกแค่สองร้อยวิวเองไง
นี่อะไรเนี่ย
หนังสือเรียนอีโมดเหรอ
ปาบ
อ้าว
แดกไปแล้ว
อ้าวกูแดกหนังสือไปเลยอะ แล้วใช้อีโมดยังไงอะ เอาละครับทุกคนครับมานั่งประชุมกันหน่อยนะฮะ
นั่นอะไรเดี๋ยว
ก็ครั้งนี้นะครับผมคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราอะ เรา เราเออเราเรา ไอ้สัตว์ มา คราวนี้นะคือตอนนี้นะเราก็มีชื่อเสียงกันพอสมควรแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะมาทำตัวเกลียนเนี่ยมันคงจะเป็นไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะ ทำเอ่อคลิป อย่างมีอย่างเป็นทางการกันนะครับผมเราจะเริ่มพูดสุภาพมากขึ้นนะครับทุกคนไอสัตว์ตั้งใจฟังกูมาก ตั้งใจตั้งใจฟังกูมากเดี๋ยวเราไปลงหน้าสถานที่แล้วเราลงถ่ายกันสามคนแล้วก็ให้ตากล้องคนหนึ่ง มือหนึ่งสองสามแก๊กด้วยแก๊กด้วย
กดถ่ายแล้วบอก
อ่ะมาหนึ่ง
เอาละครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแบบเป็นทางการมากขึ้นนะครับผมวันนี้เราอยู่ในสถานที่แห่งใหม่นะครับก็ ตา ตากล้องเนี่ยก็จะสามารถ ไม่ถ่ายแล้วไอ้เหี้ยไป ตอนนี้เราได้มาเจอกับประตูใหญ่แล้วประตูใหญ่มาก
อุ้ยเฮ้ยหอยทากหอยทาก
น่ากลัวจริงเลยครับเป็นเพื่อนเก่าที่ดูนะครับเป็นเพื่อนเก่าที่เราสามารถจะกอดเขาได้นะครับเรารักกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะฮะก็แสดงความเป็นมิตรนะครับ
ไม่มีอะไรเลยอ๋อทางอยู่ทางนี้
โอ้ช่วยด้วยโอ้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 
What the fuck
ก็เดินตามอยู่เนี่ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้
แย่ละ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 มาอีกตัวแล้ว
เยอะโอ้ยสามสี่
เยอะเยอะมันเยอะมากมันเอาตากล้องมาไปแล้ว
ตากล้องตากล้อง โอ้
เฮ้ยตัวใหญ่
จีโอดู
ตัวใหญ่จะไม่รู้
เอ็นดีวอจีโอดู
เฮ้ย
โอ้ my god ลุกขึ้นมาเพื่อน ไม่ ไม่ เพื่อนตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ตอนนี้แย่แล้วครับทุกคน เพื่อนๆทุกคนตายหมดแล้วโอ้ผมแย่แล้วผมแย่แล้ว
ไอ้ยิ้มไป โอ้
ดูดจวบดูดจวบ
เลียจวบ
โอ้โห คอนเทนต์ไม่สำเร็จ
ไอ้
อ๋อเป็นแค่ฝัน
เฮ้ย